ฝากกดติดตามให้กับช่องนารีเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ นารีเล่าเรื่อง นางไม้ ผีขโมดโป่งข้าง วิญญาณร้ายในป่า ต้นไม้ที่มีรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่นั้น ต้องเป็นต้นไม้ที่มีแก่น ความสูงไม่น้อยกว่า1 คืบ และรากต้องสัมผัสลงดิน ภูตผีปีศาจเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มความอาถรรพ์ให้กับป่าดงดิบ และป่าลึก เปลี่ยนป่าธรรมดาให้กลายเป็นป่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์และหายนะ ตามตำนานที่ผ่านปู่ย่าตาทวดได้เล่าลือถึงบรรดาวิญญาณร้ายที่อยู่ในป่าอย่างมากมายหลายชนิด วิญญาณร้ายที่มีผู้กล่าวถึงกันมาก เมื่อเดินเข้าป่า หากเป็นสัตว์ย่อมต้องยกให้เสือสมิง แต่ถ้าหากเป็นวิญญาณที่สิงสถิตในต้นไม้ใบหญ้า คงไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่รู้จักนางไม้ เป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ดอกไม้และใบไม้ มีความรู้สึกคล้ายๆกับคนและสัตว์ ทั้งดีใจ เศร้าใจ โกรธ และหวาดกลัว การปรากฏตัวของนางไม้นั้น ใช่ว่าจะปรากฏได้ง่ายเหมือนวิญญาณอื่นๆ แต่มักจะปรากฏกายในบางครั้งเท่านั้น หากว่ามีสิ่งเข้าไปกระตุ้น เช่น หากว่าถูกลบหลู่หรือมีผู้มีบารมีสูงผ่านมา นางไม้นั้นมีอยู่ในตำนานของแทบทุกชนชาติบนโลก แม้ว่าจะมีรายละเอียดที่ต่างกัน แต่ก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง สำหรับตำนานเกี่ยวกับนางไม้ในเมืองไทยนั้นมีอยู่มาก แต่นางไม้ที่เป็นที่รู้จักกันมาก มีอยู่ด้วยกันไม่กี่ชนิด รุกขเทวดา เป็นนางไม้กึ่งเทพ ที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ขนาดใหญ่ โดยส่วนมากจะพบในต้นไทร แต่ต้นไม้ชนิดอื่นก็มีให้เห็นเหมือนกัน มักให้ความช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและผู้มีบุญ บางครั้งก็ปรากฏกายในรูปของผู้ชาย หรือไม่ก็ผู้หญิง แล้วแต่ต้นไม้แต่ละต้น ในวรรณคดีไทยก็ยังกล่าวถึงอยู่บ่อยครั้ง ตามที่เล่าขานกันมา ต้นไม้ทุกต้นก็ใช่ว่าจะมีรุกขเทวดาไปเสียทุกต้น เล่ากันว่าต้นไม้ที่มีรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่นั้น ต้องเป็นต้นไม้ที่มีแก่นความสูงไม่น้อยกว่า1 คืบขึ้นไป และรากต้องสัมผัสลงดิน ซึ่งหากว่ามีการเข้าไปทำลายต้นไม้ดังกล่าว รุกขเทวดาก็จะย้ายไปสิงสถิตต้นไม้ต้นอื่นแทน แต่สำหรับรุกขเทวดาบางองค์ที่มีบารมีสูง ก็จะส่งผลให้เกิดการอาถรรพ์ขึ้นกับผู้ลบหลู่ รุกขเทวดานั้นถือว่าเป็นวิญญาณที่ใกล้จะเป็นเทพแล้ว แต่เพราะว่าท่านทำบุญอย่างไม่ครบถ้วน จึงทำให้ผลบุญนั้นให้ผลออกมาไม่เต็มที่ กลายเป็นวิญญาณที่กึ่งเทพอย่างที่เห็น ดังเช่นเรื่องราวของคนรับใช้คนหนึ่ง ของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ที่เผลอออกไปทำงานในวันพระด้วยความไม่รู้ พอกลับมาตอนเย็นจึงรู้ว่าเป็นวันพระ โดยตอนเช้าทุกคนในบ้านก็จะไปทำบุญที่วัดกันหมด คงมีแต่เขาเพียงคนเดียวที่ขาดการทำบุญในวันนั้น ชายรับใช้คนดังกล่าวจึงเลยขออุโบสถศีล โดยการไม่กินข้าวตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงเช้า ปรากฏว่าด้วยการทำงานหนักมาทั้งวัน แถมยังไม่ได้กินข้าวเย็น ทำให้โรคลมนั้นกำเริบ แม้ใครๆจะร้องขอให้เขากินข้าว แต่ชายคนรับใช้ก็ปฏิเสธ โดยเขากล่าวว่า หากรักษาศีลเพียงครึ่งวันยังทำไม่ได้ จะรักษาศีลที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ได้อย่างไร สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในคืนนั้น วิญญาณของเขาก็ได้กลายเป็นรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ เพราะการทำบุญครั้งนั้นยังไม่สมบูรณ์พร้อม ผีขโมด บ่อยครั้งที่มีเรื่องเล่าของผีขโมด เกิดขึ้นในกลุ่มนักล่องไพรทั้งหลาย บางคนก็เจอกับตัวเองจังๆ บางคนก็ได้ฟังจากคนอื่นมาอีกที นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ยืนยันว่าผีขโมดนั้นมีอยู่จริง และความอันตรายของมันก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าวิญญาณร้ายๆอื่นในป่า ตำนานเกี่ยวกับผีขโมดนั้นอาจจะมีมาก แต่เท่าที่พอจับต้นชนปลายได้นั้น ชื่อของผีขโมดมักจะไปอยู่ในวรรณกรรมหลายเรื่อง อย่างเช่นในตำรากำเนิดเทพของอินเดียได้กล่าวไว้ว่า ในครั้งที่พระอิศวรทรงสร้างโลก แล้วก็เริ่มที่จะสร้างสิ่งอื่นๆตามมา พระองค์ได้ทรงสร้างพระราหูจากหัวผีขโมด12 หัว โดยนำหัวทั้งหมดห่อด้วยผ้าดำ จากนั้นจึงบดเป็นผงละเอียดและพรมน้ำมนต์ลงไป ไม่นานก็เกิดเป็นพระราหูขึ้นมา โดยลักษณะของพระราหูนั้นเป็นเทพกึ่งอสูร มีร่างกายส่วนล่างเป็นงู และปลายหางยังมีหัวผีขโมดติดอยู่อีก2หัว นอกจากนั้นบางตำนานก็บอกว่าผีขโมดนั้นมีลักษณะเป็นดวงไฟลูกโต ลอยไปมาในช่วงเวลากลางคืน ชอบอยู่ในบริเวณที่ชื้นแฉะ คอยลวงคนที่เดินป่าในเวลากลางคืนให้หลงป่า เพราะคิดว่าดวงไฟดังกล่าวเป็นคบเพลิงจึงเดินตามเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่ไหนไม่รู้แล้ว บางตำราก็กล่าวว่าผีขโมดนั้นมีความหมายตามภาษาเขมรว่าผีทั่วไป ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาน่ากลัวเชกเช่นผีธรรมดาควรจะเป็น ในวรรณคดีไทยชื่อดังอย่างสังทองเองก็มีการกล่าวถึงผีขโมดเอาไว้เหมือนกัน ในตอนนั้นที่หกเขยต้องไปแข่งกันตกปลาแล้วถูกพระสังที่แปลงกายเป็นลุกขเทวดา มาตัดเอาใบหูของแต่ละคนไปเพื่อแลกกับปลา ภายหลังเมื่อท้าวสามมนเห็นหกเขยจึงกล่าวออกไปว่า ผีขโมดโกรธกัดเอาใบหู ทำให้คิดได้ว่าผีขโมดนั้นน่าจะเป็นผีที่ชอบกินเนื้อ เลือดและของคาวต่างๆ ซึ่งนั่นก็ตรงกับคำบอกเล่าของพรานเฒ่าผู้หนึ่งที่เล่าเอาไว้ว่าในสมัยที่ท่านเป็นพรานหนุ่มนั้น มักออกล่าสัตว์ในแถบดงพญาไฟ ได้เจอกับผีขโมดในคืนหนึ่ง มันมีแสงไฟลอยไปมาคล้ายหิ่งห้อย แต่แสงมันจะวูบวาบมากกว่า ผีขโมดนั้นจะหาโอกาสที่คนหลับเข้าไปเกาะตามตัวแล้วดูดเลือดจนหมด พอรุ่งสางก็จะกลายเป็นศพที่ซีดกว่าปกติเพราะโดนดูดเลือดออกไปหมด นอกจากนางไม้และผีขโมดแล้ว ยังมีอีกผีประเภทหนึ่งที่ผ่านสมัยโบราณนั้นพูดถึงกันมากเช่นกัน นั่นคือโป่งค่าง ในสมัยก่อนนั้นโป่งค่างแทบจะเรียกได้ว่าเป็นผีประจำป่าดงดิบเลยก็ว่าได้ หากเข้าป่าลึกครั้งใด โอกาสที่จะเจอโป่งค่างเล่นงานนั้นมีมากกว่าเจอเสือสมิงเสียอีก ซึ่งเหยื่อนั้นจะถูกดูดเลือดจนตาย สภาพศพนั้นแห้งซีดไปทั้งตัว เหมือนคนขาดเลือด จนมีคำเตือนจากนายพรานในสมัยนั้นว่า หากพบเห็นค่างจำนวนมาก อย่าได้พูดถึงผีโป่งค่างเป็นอันขาด เพราะมันจะมาตามดูดเลือด จากคำบอกเล่าที่สืบต่อกันมาเล่าเอาไว้ว่า ผีโป่งค่างนั้นเกิดจากสัตว์ที่ถูกฆ่าตาย หลังจากนั้นได้กลายร่างเป็นภูตผีปีศาจมาทำร้ายมนุษย์ โดยบางตัวนั้นมีฤทธิ์มาก ก็สามารถแปลงกายเป็นคนล่อลวงให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาตกเป็นเหยื่อ หน้าตาของโป่งค่างนั้นว่ากันว่าคล้ายกับค่าง แต่ตัวใหญ่มากกว่า มีเสียงร้องดังป๊อกเจี๊ยก เวลาออกหากินมักมาตัวเดียว ไม่ชอบอยู่กันเป็นฝูง พรานเฒ่าท่านหนึ่ง ผู้ที่ใช้ชีวิตกับป่ามากกว่าอยู่ที่บ้านเสียอีก ท่านได้เล่าถึงประสบการณ์ในวัยหนุ่ม ที่เคยเผชิญหน้ากับโป่งค่างตัวเป็นๆ ในบริเวณป่าทับลานว่า ในครั้งนั้นลุงพรานท่านนี้ยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่เพิ่งเริ่มหัดเดินป่า ซึ่งครั้งนั้นท่านได้เดินทางไปกับพ่อและพรานคนอื่นๆ ในขณะที่กำลังมองหาสัตว์ที่เป็นหมายมั่นนั่นเอง พ่อของท่านก็ส่องปืนไปทางหนึ่งแล้วยิงออกไป ปรากฏว่ามีตัวอะไรก็ไม่รู้ รูปร่างคล้ายลิง กระโดดไปมา และหนีขึ้นต้นไม้ไป ภายหลังจากนั้นไม่นาน พ่อก็บอกกับลุงพานว่า นั่นคือโป่งค่าง มันจะคอยดูดเลือดคนจนตาย ตามปกติแล้วในป่านั้นมีวิญญาณร้ายซ่อนอยู่ การเดินทางเข้าไปในป่าประเภทนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีนายพรานผู้เชี่ยวชาญการเดินป่า และมีคาถาอาคมแข็งกล้าร่วมเดินทางไปด้วย อีกทั้งตัวเราต้องมีสติ มีของดีติดตัวไม่น้อย และที่สำคัญต้องให้ความเคารพของเจ้าสถานที่แห่งนั้น ข้อปฏิบัติเหล่านี้ล้วนช่วยให้เราไม่ต้องเผชิญเฝ้าป่าเหล่านี้ อีกทั้งยังทำให้เราไม่ต้องตกเป็นผีเฝ้าป่าเสียเอง ผีพรางตาพาคนสาบสูญ วิญญาณที่อยู่ในป่ากลั่นแกล้งไม่ให้ออกไปจากป่า หรือไม่อาจจะไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่า โดยการตั้งใจและไม่ตั้งใจ ความลึกลับซับซ้อนของป่านั้น เป็นสิ่งที่มีมากกว่าที่เรารู้และเราเห็น แม้แต่คนในสมัยโบราณยังย้ำเตือนให้ระวังเสมอ เพราะป่าเป็นสิ่งที่มีชีวิต มันเปลี่ยนแปลงตนเองอยู่ทุกวัน ยิ่งในป่าที่ถูกครอบงำด้วยอาถรรพ์ แทบจะบอกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทุกลมหายใจ อาถรรพ์ป่าอย่างหนึ่งที่พรานป่ากลัวกันมากก็คือ ผีพรางตา หรือผีบังตา อาถรรพ์ประเภทนี้จะทำให้ผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจ ไม่สามารถหาทางออกจากป่าได้ ได้แต่เดินวนไปเวียนมาอยู่ในป่า บางรายสามารถเห็นคนทั่วไป แต่ไม่สามารถทำให้คนอื่นเห็นตนเองได้ พูดอะไรใครๆก็ไม่ได้ยิน เรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง โดยสาเหตุส่วนหนึ่งนั้นมาจากวิญญาณ ที่อยู่ในป่ากลั่นแกล้งไม่ให้ออกไปจากป่า หรือไม่ก็อาจจะไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่า ทั้งโดยการตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทำให้สิ่งเหล่านั้นเกิดความไม่พอใจ ดลบันดาลไม่ให้สามารถออกจากป่า ต้องให้ผู้มีคาถาอาคมแก่กล้าเท่านั้น จึงจะสามารถแก้อาถรรพ์นี้ได้ หากว่าแก้ไขไม่ทันการ ผู้ที่อยู่ในอำนาจผีพรางตา อาจเสียชีวิตได้ และวิญญาณของเขาเหล่านั้นก็จะกลายเป็นผีเฝ้าป่าไป เมื่อมีคนพลัดหลงเข้ามาในป่า ก็จะพรางตาอย่างที่ตนเองเคยประสบมาก่อน เพื่อหวังจะเอาวิญญาณไปอยู่ด้วยสืบทอดกันต่อไป เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์อาถรรพ์ผีพรางตานั้นเกิดขึ้นแทบทุกป่า บางป่านั้นมีให้เห็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง อย่างเช่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดงพญาเย็น ซึ่งถือว่าเป็นป่าที่มีความอาถรรพ์มากลำดับต้นๆของเมืองไทย เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นในกลางเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2552 โดยเด็กหญิงอายุเพียง 7 ขวบ ชื่อเด็กหญิงณัชชา โป่งสันเทีย หรือน้องเอ๊ะ ได้เกิดหายตัวไปอย่างลึกลับ ในระหว่างที่ครอบครัวและญาติๆกว่า 15 คน ได้เดินทางมาเที่ยวพักผ่อนที่เขาใหญ่ แม่ของเธอเล่าเหตุการณ์ก่อนน้องเอ๊ะหายตัวไปอย่างปริศนาว่า ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงวันหยุด จึงมีคนเดินทางมาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่เป็นจำนวนมาก ในขณะนั้น คณะของพวกเธอได้ลงเล่นน้ำบริเวณน้ำตกกรองแก้ว ที่ตั้งอยู่ด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเธอและญาติๆมองว่าบริเวณนี้น่าจะปลอดภัย หากว่าเกิดเหตุร้ายขึ้น คงมีคนช่วยเหลือได้ทัน ในขณะนั้นทุกคนต่างเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน เวลาแห่งความสุขผ่านไปจนพบค่ำ ทุกคนก็พากันกลับบ้าน คณะของเธอเองก็เช่นกัน โดยได้เดินทางออกมาจากอุทยานดังกล่าว ระหว่างทางนั่นเอง แม่ของน้องเอ๊ะรู้สึกเฉลียวใจว่ายังไม่เห็นลูกของตนเองขึ้นรถมาเลย จึงรู้ทันทีว่าน้องเอ๊ะหายไป หลังจากนั้นก็รีบกลับรถไปยังอุทยานอีกครั้ง ก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานให้ช่วยเหลือ ซึ่งในขณะนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานชำนาญเส้นทาง 15 คน ได้ออกตามหาน้องเอ๊ะทุกซอกทุกมุม โดยเริ่มจากจุดที่เล่นน้ำ ทั้งเดินหา ทั้งดำน้ำ ก็ไม่ปรากฏแม้เงาของเด็กหญิง สุดท้ายเมื่อใกล้ค่ำทีมค้นหาจึงหยุด เพราะเมื่อตกดึกป่าแห่งนี้อันตรายมาก การค้นหาผ่านไป3 วัน เจ้าหน้าที่แทบจะพลิกผืนป่าขึ้นมาดู แต่ก็ไม่เห็นร่างของน้องเอ๊ะแม้ปลายเส้นผม พ่อกับแม่ของเด็กหญิง จึงได้เริ่มใช้วิธีทางไสยศาสตร์เข้ามาช่วย โดยนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา บริเวณน้ำตกกรองแก้ว ในวันที่ 4 ของการค้นหา ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง เจ้าหน้าที่อุทยานก็ค้นพบน้องเอ๊ะนอนสลบอยู่ที่โขดหินด้วยท่าทางที่อิดโรย ในขณะนั้นเธอสวมเสื้อยืดสีส้มและกางเกงสีเทา ชุดเดียวกันกับวันที่ใส่ในวันเกิดเหตุ แต่ที่น่าแปลกใจกว่านั้น คือบริเวณที่เจ้าหน้าที่พบร่างของเธอนั้น ห่างจากน้ำตกกองแก้วเพียง 300 เมตรเท่านั้น และบริเวณดังกล่าว เจ้าหน้าที่อุทยานก็สำรวจซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้กี่ครั้ง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำน้องเอ๊ะในสภาพที่หมดแรงไปส่งที่โรงพยาบาล นั่นเป็นเพราะว่าไม่ได้กินอาหารมานานถึง 4 วัน อาศัยแต่น้ำบริเวณน้ำตกประทังชีวิต จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่บอกว่า บริเวณลำตัวของเด็กหญิงนั้น เต็มไปด้วยทากดูดเลือดและเห็บอีก100 ตัว หากว่าปล่อยไว้นานกว่านี้ สงสัยคงถูกสัตว์พวกนี้ดูดเลือดจนตายเป็นแน่ หลังจากที่น้องเอ๊ะได้สติ พอพูดได้บ้างแล้ว พ่อแม่ของเธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ลูกสาวคืนกลับมา ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้น เด็กหญิงได้เล่าว่า เธอไม่ได้เคลื่อนย้ายหรือเดินไปไหนเลย เธอนั่งอยู่บริเวณนั้นมาตั้งแต่ต้นแล้ว เธอพยายามเรียกให้คนที่ผ่านไปผ่านมาช่วย แต่ว่าไม่มีใครมองเห็นเธอเลย จนกระทั่งเธอหมดสติไป เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เรื่องราวอาถรรพ์แห่งป่าแถบนั้นแพร่สะพัดไปทั่ว ผู้คนต่างหวาดกลัวไม่น้อย เพราะขนาดกลางวันแสกๆ และมีผู้คนจำนวนมากอยู่รายล้อม ยังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ของน้องเอ๊ะนั้น ก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแปลกๆ ทำนองเดียวกันในแถบป่าเขาใหญ่มาก่อน ซึ่งผู้ยานทิพย์ทั้งหลายต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า โดยผีพรางตาเอาไว้ เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดก่อนในต้นเดือนสิงหา ปีพุทธศักราช 2550 โดยเครื่องบินเล็กฝึกบินตกบริเวณป่าเขาใหญ่ พร้อมด้วยนายภาคินไทยถนอม ครูฝึกบิน และนายระนบ เลืองวิลาวัลย์ นักฝึกบินฝึกหัด ซึ่งทั้งสองขาดการติดต่ออย่างสิ้นเชิง ภายหลังที่ทราบเหตุการณ์ดังกล่าว เจ้าหน้าที่และครอบครัวต่างพากันตามร่องรอยของเครื่องบิน และยังหวังลึกๆว่าจะมีผู้รอดชีวิต ในขณะนั้นทุกคนต่างพากันไปยังป่ารกทึบแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเป็นจุดที่เครื่องตก แต่เมื่อไปถึงปรากฏว่าไม่มีซากเครื่องบิน หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่าเป็นจุดที่เครื่องบินตก การค้นหานั้นยังดำเนินต่อไป ส่วนฝ่ายครอบครัวของผู้สูญหาย ก็หันมาใช้วิธีทางไสยศาสตร์เข้าช่วย โดยบนบานกับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ขอขมาที่นักบินทั้งสอง บินผ่านป่าโดยไม่ได้ขออนุญาต พร้อมทั้งขออนุญาตเปิดป่า เพื่อช่วยเหลือบุคคลทั้งสอง แต่หลังจากนั้นทีมค้นหาก็ยังไม่พบจุดที่ตกเครื่องบิน หลังจากนั้นทางครอบครัวก็ได้พึ่งวิธีทางไสยศาสตร์อีกครั้ง ด้วยการสื่อสารกับวิญญาณของนายระนบผ่านร่างทรง ซึ่งวิญญาณในร่างทรงได้กล่าวไว้หลายอย่าง มีใจความสำคัญว่า ให้พ่อและแม่ไปดูจุดที่เครื่องบินตก โดยให้ไปที่เขาใหญ่ จะมีต้นไทรที่ติดกับถนนใหญ่สายนครนายก ทางทิศตะวันตก จะมีไร่องุ่นและไร่ข้าวโพด ให้เข้าไปทางนั้น เส้นทางนั้นจะเป็นถนนปูนที่รกๆ และยังมีการพูดถึงน้ำตกสาวิตรีด้วย แต่หากว่าไม่พบ แสดงว่าเขาปิดบังไว้ แม้การติดต่อผ่านร่างทรงครั้งนั้น จะพูดออกมาไม่ค่อยชัดเจน เป็นการพูดเหมือนว่า ผู้ฟังต้องประติดประต่อ และตีความหมายเอาเองในบางครั้ง แต่สิ่งที่คนเข้าใจตรงกันว่า การที่ไม่พบซากเครื่องบินในครั้งนั้น เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างปิดบังอำพรางไว้ ซึ่งหลังจากนั้น ครอบครัวของผู้สูญหายทั้งสองคน ก็ยังไปขอให้พระภิกษุรูปหนึ่งนั่งทางในดู ก็บอกถึงจุดที่เครื่องบินตกที่คล้ายๆกัน แต่ถึงกระนั้นการค้นหาที่ยาวนานกว่า1 ปีก็สิ้นสุดลง เพราะว่าทีมค้นหาไม่สามารถค้นหาต่อไปได้ ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวผู้สูญหายทั้งสองคน ซึ่งถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลากว่า 3 ปีแล้ว ก็ยังไร้วี่แววใดๆ มีแต่เพียงคำเล่าขานของชาวบ้านที่ออกไปหาของป่า ที่ว่าพบซากเครื่องบิน และเห็นนักบินฝึกหัดนั่งอยู่บนเครื่องด้วย ไม่นานภาพดังกล่าวก็สลายไปเหมือนไอหมอก ทำให้ต้องวิ่งกลับบ้านกันแทบไม่ทัน ภายหลังเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ทราบเรื่องดังกล่าว ก็ได้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ดังกล่าว แต่ก็ไม่มีวี่แววที่ชาวบ้านกล่าวถึงเลย ทั้งสองเรื่องราวนั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวแห่งอาถรรพ์ผีพรางตา ยังมีเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวกว่านี้อีกมาก ทำให้เราเห็นได้ว่า อาถรรพ์ผีพรางตานั้น เป็นสิ่งที่คู่กับป่าอาถรรพ์ไปเสียแล้ว คงเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง หากจะลบอาถรรพ์นี้ให้หมดไปจากผืนป่า เราคงทำได้เพียง หลบเลี่ยงไม่ให้ตนเองนั้น ตกเป็นเหยื่อของมันเท่านั้นเอง ฝากกดติดตามให้กับช่องนารีเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ